รู้ลมหายใจก็จิตดวงหนึ่งรู้ว่าถ่ายน้ำหนักก็จิตดวงหนึ่งรู้ว่าเคลื่อนไหวกายก็จิตดวงหนึ่ง แล้วทำไมทำมันแบบหยาบๆเทมันทิ้งเฉยๆไม่เห็นคุณค่าของจิต คนหยาบนะทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก จิตมันจะไม่แนบแน่นกับกาย กดเท้าไปก็จิตดวงหนึ่ง รู้ว่ากดเท้าจิตดวงหนึ่ง รู้ว่าถ่ายน้ำหนักก็จิตดวงหนึ่ง ทุกครั้งที่รู้ว่ากดเท้าถ่ายน้ำหนักหายใจก็จิตอีกดวงหนึ่ง มีมันด้วย มาจากไหน ประคองจิตตามดู หนังเท้าแตะพื้นรู้ก็หนึ่งดวงแล้ว ยกขาเพื่อจะก้าวไปข้างหน้ารู้ว่ายกขาก็จิตดวงหนึ่งแล้ว วางขาลงกับพื้น หนังเท้าติดก็จิตอีกดวงหนึ่งแล้ว ยกขานั่นคือปัญญาจิต วางเท้ากับพื้น สติจิต ถ่ายน้ำหนักไปเท้าหน้าเท้าที่ยกที่เหยียบที่วางก็ปัญญาจิต สติปัญญาอยู่ที่หนังเท้ากับน้ำหนักกับลมหายใจ ไม่ใช่อยู่ที่อื่น กระดกปลายหัวแม่โป้งเท้าครั้งหนึ่งก็จิตดวงหนึ่งแล้วแต่เราไม่รู้มันเพราะไม่มีสติ เกาจมูกครั้งหนึ่งก็จิตดวงหนึ่งแล้ว แต่เราไม่รู้มันเพราะไม่มีสติทำใช้แต่สัญชาตญาณทำ ก้มลงหยิบอาสนะครั้งหนึ่งก็จิตดวงหนึ่งแล้ว มหาสติมันต้องรู้ทุกเรื่อง ก็บอกว่าแม้กระทั่งตดก็ต้องรู้ อย่าว่าแต่หายใจหรือโยกถ่ายน้ำหนัก ทำไมลมมันมาได้ มองครั้งหนึ่งก็จิตดวงหนึ่งแล้วต้องถามไปว่ามองเพราะรู้หรือมองไม่รู้แต่ถ้ามองด้วยรู้ก็คือสติ สัมปชัญญะแต่ถ้ามองโดยไม่รู้ก็คือสัญชาตญาณ คือสัญญา ชีวิตที่ผ่านมามีแค่สัญชาตญาณกับสัญญาเท่านั้นเหรอปัญญาไปไหนหมด กระดิกนิ้วครั้งหนึ่งกระพริบตาครั้งหนึ่งเหล่านี้เป็นจิตดวงหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นการกระดิกกระพริบด้วยสัญชาตญาณด้วยสัญญา ไม่ใช่ปัญญาไม่ใช่สติ ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรกับการเฝ้าตามรู้การเคลื่อนไหวของกายวาจา ร่างกายก็คือการสั่งสมไงสั่งสมกุศลจิต สั่งสมโสภณจิตคือจิตที่เบิกบานแช่มชื่น จิตที่งดงาม พอสั่งสมเยอะๆเยอะๆเข้าเขาก็เรียกว่าผู้มีบารมี ผู้มีบุญ ผู้มีปัญญา มันได้ประโยชน์กว่าการใส่บาตรวันละองค์สององค์หรือ100 องค์ด้วยซ้ำ เราใส่บาตรวันละองค์100 องค์สององค์มันก็แค่ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็ใส่หมด บุญก็ได้แค่ไม่กี่นาทีถ้าพูดถึงจิตก็ได้ไม่กี่ดวง แต่นี่เราใช้เวลาในการสั่งสมสติสัมปชัญญะ บุญเนี่ย กุศลโสภณจิต มนัสจิตเนี่ยเป็นหลายๆนาทีเป็นชั่วโมงชั่วโมง บุญมันจะไม่มากกว่าการใส่บาตรได้ยังไง ใส่บาตรก็แค่ช่วงเช้ามีศรัทธา มันจะเป็นบุญได้ต่อเมื่อเราเห็นจิต ต่อเมื่อเรารู้ว่านั่นจิตกำลังทำงาน แต่ถ้าไม่เห็นไม่รู้มันก็เป็นสัญชาตญาณกับปัญญา อย่างนั้นก็ไม่ใช่บุญแล้วถ้าสิ่งที่ทำมันเป็นบาปก็กลายเป็นรับบาปมา สิ่งที่พูดมันเป็นความผิดก็กลายเป็นความผิดบาปมา เพราะมีแค่สัญชาตญาณกับสัญญาเฉยๆไม่ใช่ปัญญากับสติ กระดิกปากครั้งหนึ่งกระดกหนวดครั้งหนึ่งเป็นจิตทั้งนั้น ยกมือเกาขาเกาแขนลูบหน้าลงนั่ง เป็นจิตทั้งนั้น ก้มหน้าเงยหน้า ทุกอย่างเป็นจิตหมด มันจะเป็นจิตได้ต่อเมื่อเราต้องตามรู้มัน นะตามรู้มันแล้วมันก็กลายเป็นบุญของเรา เรานี่แหละคือเนื้อนาบุญคือตัวบุญ เรานี่แหละคือผู้สร้างบารมีบารมีอยู่ในตัวเรา ทำอะไรอ่ะหลวงพี่ เขาให้โยกถ่ายน้ำหนักไปยืนกอดอกเกาหนวดเฉยอ่ะ แล้วจะได้อะไรอ่ะเนี่ย หรือจะมีวิธีที่เลิศแนะนำอาตมา เหลียวหน้าเหลียวหลังเกาหัวเกาหางนั่นน่ะจิตทั้งนั้นแหละ แต่เป็นจิตเสีย น่าเสียดาย ปล่อยให้มันเสียไปได้ไง กลืนน้ำลายก็จิตดวงหนึ่งเหมือนกัน มหาสตินี่มันไม่มีอะไรที่ไม่ใช่จิตเลยอ่ะ กระพริบตากลืนน้ำลายกระดกนิ้ว พอ พัก หาน้ำดื่ม บทเรียนต่อไปจะเป็นการสอนให้รู้จัก จิตสติสัมปชัญญะ ให้ชัดแจ้งให้แจ่มชัดมากขึ้น หาที่นั่งอันเหมาะสำหรับตน ที่นั่งอันชอบ
หัว งวงเงียงเงียง
หงายฝ่ามือไว้ที่หัวเข่าสองข้าง เอาแล้วดูจะสอนให้รู้จักสติกับสัมปชัญญะและจิต จิตสติสัมปชัญญะจะเรียกรวมกันว่าจิต จิตอยู่ปลายนิ้วมือ ด้านซ้ายนิ้วชี้ นั่งสงอม งอหลังหัวทิ่มไปแล้ว แม่มันน่าเอาไม้หน้าสามดามหลัง เอาไหม จิตอยู่ปลายนิ้วมือด้านซ้ายนิ้วชี้ปลายนิ้วมือด้านซ้าย จิตอยู่ปลายนิ้วมือนิ้วชี้ นิ้วมือด้านซ้าย จิตอยู่ ปลายนิ้วมือ นิ้วโป้งด้านซ้าย จิตอยู่ปลายนิ้วกลางด้านซ้าย จิตอยู่ปลายนิ้วนางด้านซ้าย จิตอยู่ปลายนิ้วก้อยด้านซ้าย จิตอยู่กลางฝ่ามือด้านซ้าย พัก รู้สึกได้ไหม?